แฟนหงส์ Anfield เฮลั่น Milner ซัดดับเรือ สะท้อนความผูกพันที่ไม่มีวันจาง สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หงส์แดงอัปเดต วันนี้ผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาก ๆ เกี่ยวกับบรรยากาศที่ Anfield ในเกมใหญ่ระหว่างลิเวอร์พูลพบอาร์เซนอล ซึ่งในช่วงพักครึ่งแรกมีโมเมนต์เล็ก ๆ แต่ทำให้ทั้งสนามสะเทือนกันเลยทีเดียว เกมในสนามตอนนั้นสกอร์ยังศูนย์ต่อศูนย์ครับ การแข่งขันค่อนข้างสูสี ทั้งฝั่งอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตตาและลิเวอร์พูลของอาร์เนสลอตต่างก็มีโอกาสเข้าทำ แต่สิ่งที่ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลลุกขึ้นมาส่งเสียงดัง ไม่ใช่การยิงของ Salah แต่เป็นการประกาศผลการแข่งขันจากอีกสนามหนึ่ง ใช่ครับ ข่าวนั้นก็คือ James Milner อดีตกองหน้าขวัญใจแฟนหงส์สามารถทำประตูให้ Brighton ขึ้นนำแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้สำเร็จ และสุดท้าย Brighton ก็เป็นฝ่ายคว้าชัย สองต่อ หนึ่ง เหนือเรือใบสีฟ้า เสียงเฮใน Anfield ดังสนั่น เหมือนการแสดงออกถึงความผูกพัน ระหว่างแฟนบอลกับนักเตะคนหนึ่ง ที่ทุ่มเททุกหยดเหงื่อให้สโมสรตลอดเกือบ แปด ปีที่ผ่านมา ฟิลแมกนาลตี้นักข่าวของ บี บี ซี Sport รายงานว่า กองเชียร์ลิเวอร์พูลที่ Anfield ส่งเสียงดังทันทีที่ได้ยินว่า Milner มีชื่อบนสกอร์บอร์ดในเกมที่เจอกับแมนซิตี้ และถ้าคุณเป็นแฟนหงส์คุณก็คงเข้าใจความรู้สึกนี้ได้ดี Milner วันนี้อายุ สามสิบเก้า ปีแล้วนะครับ แต่ยังคงวิ่งสู้ฟัดให้ Brighton ได้อย่างไม่ย่อท้อ ถ้าเขาลงเล่นพรีเมียร์ลีกอีก สิบห้า นัดในซีซั่นนี้ เขาจะกลายเป็นนักเตะที่ลงเล่นมากที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกเลยทีเดียว มันเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าความทุ่มเท ความเป็นมืออาชีพ และวินัยในการดูแลร่างกายสำคัญมากแค่ไหน และอย่าลืมว่าการที่แฟนลิเวอร์พูลส่งเสียงเฮ ไม่ใช่แค่เพราะ Milner ยิงใส่แมนซิตี้ทีมลุ้นแชมป์ร่วมกันเท่านั้น แต่เป็นเพราะแฟนบอลยังจดจำความเป็นมิสเตอร์มืออาชีพของเขาได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นความแข็งแกร่ง ความทุ่มเท หรือการเป็นผู้นำเงียบๆที่แต่งตัวเข้ามาซ้อมเร็วที่สุดเสมอ พูดถึงตรงนี้ก็อยากถามผู้ฟังเหมือนกันครับว่า คุณคิดว่าลิเวอร์พูลยังมีนักเตะคนไหนในทีมชุดปัจจุบัน ที่จะถูกจดจำแบบเดียวกับ Milner ในอีก สิบ ปีข้างหน้าหรือเปล่า หันกลับมาที่เกมในสนามลิเวอร์พูลเจอกับอาร์เซนอล จริง ๆ แล้วนี่คือบททดสอบสำคัญสำหรับลูกทีมของอาร์เน่สล็อต เพราะหลังจากแพ้คริสตัลพาเลซในคอมมูนิตี้ชิลด์ฟอร์มของลิเวอร์พูลยังดูขาดความชัดเจน ยังไม่เห็นรูปแบบการเล่นที่ลงตัวชัดเจนมากนัก แม้ว่าสโมสรจะลงทุนไปกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ในตลาดซัมเมอร์ แต่ สาม เกมแรกในพรีเมียร์ลีกเรายังไม่ได้เห็นความพัฒนาที่แฟนๆ คาดหวังเท่าไหร่ การเจอกับอาร์เซนอลจึงเป็นเหมือนบทพิสูจน์ว่าลิเวอร์พูลยังเป็นทีมที่ต้องถูกโค่นหรือเปล่า ตรงนี้ผมอยากเปรียบเทียบกับยุคเบรนแดน โรเจอร์สก่อนคล็อปเข้ามาครับ ตอนนั้นเรามีซัวเรส ยิงได้เป็นกอบเป็นกำ แต่ทีมกลับไม่สามารถรักษาความสม่ำเสมอได้ และพลาดแชมป์ไปอย่างเจ็บปวด ปีนี้ก็เช่นกัน ถึงแม้จะมีขุมกำลังที่ดี แต่ถ้าไม่เร่งเครื่องตั้งแต่ต้นฤดูกาลก็อาจส่งผลใหญ่ตอนปลายซีซั่น สรุปแล้ววันนี้เรามี สอง ประเด็นน่าสนใจครับ หนึ่ง. เรื่องราวของ James Milner ที่ยังคงได้รับความรักอย่างท่วมท้นจากแฟนลิเวอร์พูลแม้เขาจะไม่ได้ใส่เสื้อหงส์แดงแล้ว สอง. ลิเวอร์พูลในปัจจุบันที่ต้องรีบเร่งหาจังหวะเกมและความเฉียบคม เพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นผู้ท้าชิงแชมป์จริง ๆ Konate เจ็บอีกแล้ว เกฮีโผล่ลงสนามลิเวอร์พูลต้องเร่งปิดดีลหรือไม่ เรามีประเด็นร้อนที่แฟนลิเวอร์พูลต้องจับตาอย่างใกล้ชิดครับ เรื่องมันเกิดขึ้นในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับมืออาร์เซนอลที่ Anfield ข่าวร้ายก็คือ อิบราฮิมา Konate กองหลังคนสำคัญของเรามีอาการบาดเจ็บจนเล่นต่อไม่ไหว และต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนาม นี่ถือเป็นเรื่องที่น่ากังวลมาก เพราะก่อนหน้านี้ Konate เพิ่งกลับมารวมทีม แล้วฟอร์มในเกมกับอาร์เซนอลก็ดูดีกว่าที่ผ่านมาเยอะ แต่โชคร้ายที่เจ็บซ้ำอีกครั้งทำให้คำถามใหญ่กลับมาเลยว่าลิเวอร์พูลจำเป็นต้องหากองหลังใหม่เข้ามาเสริมทีมอย่างเร่งด่วนหรือไม่ ในเวลาเดียวกันนั้นเอง ข่าวการย้ายทีมก็โผล่มาพอดีครับ โดยเฉพาะชื่อของมาร์คเกฮี กองหลังทีมชาติอังกฤษจากคริสตัลพาเลซที่ตกเป็นเป้าหมายสำคัญของลิเวอร์พูลในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขาย เขาลงสนามให้พาเลสในเกมเจอกับแอสตันวิลล่า ซึ่งทำให้แฟนบอลหงส์หลายคนหันไปจับตาทันทีว่า เขาจะกลายเป็นคนที่เข้ามาแทน Konate หรือไม่ ถ้ามองจากภาพรวมของทีมตอนนี้ เรามีกองหลังตัวเลือกหลักคือ ฟานไดค์ Konate โจโกเมส ฟานไดค์ยังเป็นเสาหลัก แต่เรื่องอายุและความฟิตก็ต้องจัดการให้ดี Konate อย่างที่เห็นแล้วว่าปัญหาบาดเจ็บยังคงกวนใจต่อเนื่อง โกเมส แม้จะเล่นได้หลายตำแหน่ง แต่ก็ไม่ใช่ตัวเลือกที่แฟนๆ รู้สึกมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ในตำแหน่งเซนเตอร์ ดังนั้นการมีกองหลังใหม่เข้ามาเติมถือว่ามีเหตุผลอย่างมากครับ พูดถึงมาร์คเกฮีกันบ้าง จุดเด่นของเขาคือเป็นกองหลังที่มีความแข็งแกร่ง ดวลตัวต่อตัวได้ดี อ่านเกมฉลาดและเล่นลูกกลางอากาศได้มั่นใจ ซึ่งสไตล์ของเขาค่อนข้างเข้ากับระบบที่อาร์เน่สล็อตชอบใช้ นั่นคือการยืนลายสูง และต้องการกองหลังที่มั่นใจในการดันเกมขึ้นไปครึ่งสนามคู่แข่ง คำถามคือ พาเลซจะยอมปล่อยเขาไหมในช่วงเวลาสั้นๆ แบบนี้ เพราะเกฮีก็เป็นหัวใจในแนวรับของพวกเขาเหมือนกัน นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับเกมกับอาร์เซนอลก็คือ ฟลอเรียน Wirtz เพลย์เมเกอร์ตัวใหม่ของลิเวอร์พูลก็ถูกเปลี่ยนออกเพราะปัญหาอาการบาดเจ็บเล็กน้อยเช่นกัน ถือว่าเป็นการเสีย สอง ตัวหลักในเกมเดียว ถ้ามองย้อนกลับไปลิเวอร์พูลเคยเจอปัญหาแนวรับขาดแคลนมาแล้ว ในฤดูกาล สองพั
พันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ที่พวกเราต้องใช้ฟาบินโยกับเฮนเดอร์สันมายืนเซนเตอร์ชั่วคราว ก่อนจะไปดึงคาบักกับเบนเดวิสเข้ามาแบบแก้ขัด ซึ่งผลลัพธ์ก็อย่างที่จำกันได้ว่าไม่ประสบความสำเร็จมากนัก เพราะฉะนั้นบทเรียนครั้งนั้นน่าจะทำให้ทีมงานบริหารไม่อยากพลาดซ้ำสองครับ หาก Konate ต้องพักยาวจริง ๆ การปิดดีลมาร์คเกฮี หรือกองหลังคุณภาพใกล้เคียง ถือเป็นสิ่งจำเป็นทันที แฟนๆ ล่ะครับ คิดว่าลิเวอร์พูลควรเร่งปิดดีลมาร์คเกฮีเลยไหม หรือเราควรให้โอกาสโกเมสแทนไปก่อน คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยครับ เพราะนี่คือช่วงเวลาสำคัญที่อาจชี้อนาคตของทีมในฤดูกาลนี้
Szoboszlai ยิงฟรีคิกปลดล็อก คะแนนนักเตะลิเวอร์พูลเกมเฉือนอาร์เซนอล ใครรุ่งใครร่วง วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในเกมใหญ่ของพรีเมียร์ลีกครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านที่ Anfield เฉือนชนะอาร์เซนอล หนึ่งต่อศูนย์ และแน่นอนครับ ประเด็นที่ทุกคนพูดถึงกันมากที่สุด ก็คือประตูชัยสุดสวยจากลูกฟรีคิกของโดมินิกโซโบสไล เกมนี้ถือว่าสูสีมากครับ ครึ่งแรกแทบไม่มีจังหวะหวือหวา ทั้งสองทีมปิดพื้นที่กันดีมาก แนวรุกแทบไม่มีช่องให้เจาะ จนต้องรอจังหวะพิเศษ และมันก็มาจริงๆ ในนาทีที่ แปดสิบสาม จากเท้าของโซโบสไล ลูกฟรีคิกระยะประมาณ สามสิบห้า หลา พุ่งแรงเสียบตะข่ายไปอย่างงดงาม เรียกเสียงเฮจากแฟนๆ ใน Anfield ได้สนั่นเลยครับ แน่นอนครับ คนแรกที่ต้องพูดถึงคือโดมินิกโซโบสไลคะแนนที่สื่อให้กันสูงสุดคือ เก้า เต็ม สิบ เล่นทั้งรุกและรับได้ยอดเยี่ยม ยืนเป็นแบ็คขวาแต่ยังคงสร้างอันตรายกับคู่แข่งได้ตลอด ลูกยิงประตูนี้หลายคนบอกว่าน่าจะเป็นประตูแห่งฤดูกาลของลิเวอร์พูลด้วยซ้ำ อลิสันเบเกอร์ก็ต้องยกให้ครับ เกมนี้แม้จะไม่โดนทดสอบมากนัก แต่ก็มีจังหวะเซฟสำคัญในครึ่งแรก และการออกบอลยังแม่นยำเหมือนเดิม ได้คะแนนประมาณ เจ็ด อิบราฮิมา Konate หลังจากออกสตาร์ทฤดูกาลไม่ดีนัก เกมนี้ถือว่าดีขึ้นมากครับ ดูมีสมาธิและมั่นคงกว่าเดิมเยอะ แม้จะยังมีบางจังหวะโดนฟานไดค์ดุใส่อยู่บ้าง แต่ก็เป็นสัญญาณบวกที่ดี ได้คะแนนราวๆ เจ็ด เวอร์จิลวานไดค์ก็แข็งแกร่งตามมาตรฐาน กัปตันทีมคุมแนวรับได้อยู่หมัด ได้คะแนน เจ็ด เช่นกัน มิลอส เคอร์เคส แบ็กซ้ายดาวรุ่งจากฮังการี เล่นเกมนี้ได้ดีทีเดียวครับ เจอกับมาดูเอเก้ที่อันตราย แต่ก็สามารถหยุดได้หลายครั้ง คะแนนอยู่ที่ประมาณ เจ็ด ในแดนกลางไรอันกราเฟนเบิร์ชโดดเด่นที่สุดได้ถึง แปด คะแนน เขามีไหวพริบดีมาก แถมยังต้องระวังตัวหลังโดนใบเหลืองต้นเกม แต่ก็ยังควบคุมพื้นที่กลางสนามได้ดีอเล็กซิส แม็กอาลิสเตอร์กลับมาลงสนามหลังเจ็บ เกมนี้ก็เล่นได้ดีครับ การจ่ายบอลแม่นยำ สร้างจังหวะในพื้นที่แคบๆ ได้คะแนน เจ็ด อีกหนึ่งที่แฟนบอลจับตามองคือฮูโก เอคิทิเก้กองหน้าตัวใหม่ แม้เกมนี้ไม่ได้มีโอกาสมาก แต่โดยรวมก็ทำงานหนักและมีแววดี ได้คะแนนประมาณ หก ในฝั่งลิเวอร์พูลเองอาจไม่ถึงกับแพ้ แต่มีบางคนที่ยังทำได้ไม่เต็มที่ ฟลอเรียน Wirtz เกมนี้เงียบไปหน่อยครับ ได้แค่ หก คะแนน พยายามหาพื้นที่ แต่โดนคู่แข่งปิดตาย ไม่สามารถสร้างสรรค์เกมได้มากนัก โคดี้ Gakpo ก็คล้ายๆกัน ได้คะแนน หก เล่นริมเส้นซ้ายค่อนข้างโดดเดี่ยว ขาดการมีส่วนร่วม
โมฮัมเหม็ด Salah แม้จะมีจังหวะได้บอลบ้าง แต่ก็ยังไม่ใช่วันที่อันตรายของเขา ได้คะแนนเพียง หก และอีกหนึ่งคน เฟเดริโก เชียซาที่ถูกส่งลงมาในแดนหน้า แต่ก็ไม่สามารถสร้างความแตกต่างได้ คะแนนอยู่ราวๆ หก เช่นกัน แล้วแฟนๆ ล่ะครับ คิดว่าลูกฟรีคิกของ Szoboszlai เป็นประตูที่สวยที่สุดของฤดูกาลแล้วหรือยัง และถ้าคุณให้คะแนนนักเตะ คุณจะกดคะแนนสูงสุดให้ใครในเกมนี้ คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยครับ
เนวิลอึ้ง Szoboszlai ฟรีคิกระดับโลก พาหงส์แดงดับอาร์เซนอล วันนี้เราจะพาไปดูโมเมนต์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในเกมที่ Anfield ระหว่างลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอล และต้องบอกเลยว่ามันเป็นจังหวะที่พิเศษ จนทำให้แกรี่เนวิลเองยังต้องยอมยกมือบอกว่า นี่คือระดับโลกจริงๆ เกมในครึ่งแรกบอกตามตรงครับว่าค่อนข้างน่าเบื่อ ทั้งสองทีมเล่นระวังกันมาก กลัวเสียประตู จนเหมือนเกมถูกล็อกไว้ แต่พอเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังลิเวอร์พูลเริ่มเร่งเครื่อง และจังหวะสำคัญที่สุดก็มาถึงในนาทีที่ แปดสิบสาม เมื่อหงส์แดงได้ฟรีคิกไกลกว่า สามสิบห้า หลา และคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นก็คือโดมินิกโซบอสไลกองหลังตัวความหวังของเรา เขาไม่คิดมาก ไม่ลังเล ซัดฟรีคิกเต็มแรง บอลพุ่งชนคานเต็มๆ ก่อนที่ดาบิดรายา ผู้รักษาประตูอาร์เซนอลจะพลาดรับลูกต่อเนื่อง และนั่นคือจังหวะที่ทำให้เกมเปลี่ยน แกรี่เนวิลถึงกับพูดออกอากาศสดว่า เขาคือ Man of the Match ของผมตั้งแต่ก่อนจะยิงประตูแล้ว แต่จังหวะนี้มันไม่มีสิทธิ์เป็นประตูเลย และที่สำคัญคือมันพิเศษมากๆ ทั้งการตีบอล การกระโดด พลัง ความเร็ว ทุกอย่างมันครบหมด นี่มันระดับโลก เหมือนเห็นคริสเตียโนโรนัลโดเลย คำพูดนี้สะท้อนเลยครับ ว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ Szoboszlai ทำให้แฟนบอลทั้ง Anfield ลุกขึ้นยืน เพราะตลอดเกมเขาคือหัวใจของแดนกลางจริงๆ เขาจ่ายบอลแม่นถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์จากทั้งหมด ห้าสิบสอง ครั้ง จ่ายบอลยาวแม่น ห้า ครั้ง มีจังหวะสร้างโอกาสสำคัญ หนึ่ง ครั้ง แถมยังช่วยเกมรับในตำแหน่งแบ็คขวาจำเป็น เคลียร์บอล หก ครั้ง เข้าสกัด สอง ครั้ง นี่คือฟอร์มที่ครบเครื่องจริง ๆ และไม่ใช่แค่ช็อตยิงฟรีคิกเท่านั้น แต่ทั้งเกมคือการแสดงให้เห็นว่าลิเวอร์พูลมีผู้นำใหม่ในแดนกลาง ถ้าถามว่าทำไมมันถึงสำคัญ ก็บอกเลยครับว่าเกมกับอาร์เซนอลคือเกมวัดระดับสำหรับทีมลุ้นแชมป์ และ Szoboszlai ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเขาไม่ใช่แค่กองหน้าที่มีเทคนิค แต่มีหัวใจนักสู้ และสามารถสร้างโมเมนต์โลกทั้งใบหยุดหายใจได้ เหมือนที่ตำนานหลายคนเคยทำมา คำถามที่ผมอยากชวนทุกท่านคิดก็คือ คุณคิดว่า Szoboszlai กำลังกลายเป็นนักเตะเบอร์หนึ่งของลิเวอร์พูลยุคใหม่หรือยัง และถ้าให้เปรียบเทียบจังหวะยิงฟรีคิกนี้ เทียบได้กับลูกยิงในความทรงจำของใครในอดีต สตีเวนเจอราร์ดหรือคริสเตียโนโรนัลโด ลิเวอร์พูลหนึ่งต่อศูนย์อาร์เซนอล เวทมนต์ของ Szoboszlai และเสียงยกย่องจากอาร์เน่สล็อต แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงชัยชนะครั้งสำคัญของลิเวอร์พูลที่เปิด Anfield เฉือนเอาชนะอาร์เซนอลไปได้ หนึ่งต่อศูนย์ เกมนี้ไม่ใช่แค่ สาม แต้มธรรมดา แต่เต็มไปด้วยเรื่องราวให้เราพูดถึง โดยเฉพาะช่วงเวลาแห่งเวทมนต์ของโดมินิก Szoboszlai ประตูชัยเกิดขึ้นในนาทีที่ แปดสิบสาม จากลูกฟรีคิกสุดสวยที่ Szoboszlai ซัดเข้าไปอย่างเด็ดขาด ต้องบอกว่าลูกยิงนี้ไม่ต่างอะไรกับกุญแจสำคัญที่ไขประตูให้ลิเวอร์พูลรักษาสถิติชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังผ่านช่วงเบรกทีมชาติเดือนกันยายนไป อาร์เน่สล็อตผู้จัดการทีมก็ออกมาชื่นชมลูกทีมของเขาอย่างเต็มที่ในงานแถลงข่าวหลังจบเกม โดยเขาย้ำว่าทีมนี้กำลังแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น ความมีระเบียบวินัย และที่สำคัญคือหัวจิตหัวใจที่แข็งแกร่ง สล็อตพูดอย่างน่าสนใจว่าเกมนี้ถ้าเล่นกัน สิบ ครั้ง อาจจะเสมอถึง แปด ครั้ง ชนะกันฝั่งละหนเดียว แต่สิ่งที่แตกต่างคือช่วงเวลาแห่งเวทมนต์ที่ Szoboszlai มอบให้ลิเวอร์พูลและมันกลายเป็นความต่างที่ทำให้ทีมได้ สาม แต้มเต็ม สิ่งที่โดดเด่นอีกเรื่องคือการป้องกันของลิเวอร์พูล เกมนี้เรารับมือกับแนวรุกอันตรายของอาร์เซนอลได้อย่างยอดเยี่ยม แม้พวกเขาจะมีทั้งโอเดการ์ดและนักเตะฝีเท้าดีหลายคน แต่แนวรับเรายืนหยัดกันได้แน่นหนา โดยเฉพาะเวอร์จินฟานไดที่ยังคงเป็นกำแพงสำคัญในเกมนี้ ส่วนฟอร์มของ Szoboszlai สล็อตก็ชื่นชมแบบไม่มีกั๊ก ไม่ว่าจะถูกโยกไปเล่นตำแหน่งไหน เจ้าตัวก็ทุ่มเทเต็มที่ กดสูง ไล่บอล ลงมาช่วยเกมรับ เรียกได้ว่าเป็นนักเตะที่เข้าใจความหมายของการใส่เสื้อหงส์แดงอย่างแท้จริง สิ่งที่ผมมองว่าน่าสนใจที่สุดคือ สล็อตได้พูดถึงสภาพจิตใจของทีม เขาบอกว่าลิเวอร์พูลเจอกับโปรแกรมโหดตั้งแต่ต้น ทั้งบอร์นมัธที่ปีนี้ฟอร์มดี เกมเยือนนิวคาสเซิลที่ขึ้นชื่อว่าหนักหน่วง และล่าสุดเจอกับอาร์เซนอลที่เป็นทีมลุ้นแชมป์เหมือนกัน แต่เราก็ผ่านมันมาได้ทั้งหมด สล็อตยังอ้างถึงคำพูดของไมเคิลจอร์แดนด้วยนะครับว่า เราทำงานหนักมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งโชคมากขึ้น ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าลิเวอร์พูลชุดนี้ไม่ได้หวังพึ่งโชคอย่างเดียว แต่พวกเขาใช้ความทุ่มเท การทำงานหนักเป็นฐานรองรับความสำเร็จ พูดง่ายๆก็คือ ถึงแม้ฤดูกาลนี้เพิ่งเริ่มต้น แต่เราเห็นลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่สล็อตว่ามีความเป็นทีมที่แข็งแกร่ง มีวินัย และมีจิตใจนักสู้แบบเต็มร้อย คำถามที่ผมอยากฝากแฟนหงส์ทุกคนก็คือ คุณคิดว่าลิเวอร์พูลปีนี้ภายใต้สล็อตจะสามารถรักษามาตรฐานความสม่ำเสมอ และลุ้นแชมป์ยาวๆ ได้เหมือนยุคเจอเก้นคล็อปหรือไม่ ฝากความคิดเห็นไว้ได้เลยครับ และนี่คือทั้งหมดของข่าวสารลิเวอร์พูลประจำวันนี้ครับ ไม่ว่าฤดูกาลนี้จะท้าทายแค่ไหน เราเชื่อว่า หงส์แดงจะลุยไปข้างหน้าด้วยใจนักสู้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามหงส์แดงอัปเดต เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารเด็ดๆจาก Anfield แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ ขอให้โชคดีและเชียร์ลิเวอร์พูลให้สุดใจครับ You never walk alone.